สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวโทรศัพท์มือถือจากค่ายดังนะคะ นั่นก็คือ iPhone นั่นเองนะคะ มือถือที่เราได้มาวันนี้เป็น iphone xs นะคะ 64 กิกนะคะ สีดำเนาะหรือว่าสี Space Gray นะคะ ซึ่งเราซื้อมาเป็นมือสองนะคะ แต่ว่าเป็นเครื่องไทยแล้วก็เจ้าของใช้มือเดียวคือกล่องอะไรคือยังดีสมบูรณ์มาก มีบิลมีใบเสร็จให้ด้วยนะ นี่นะคะ ซื้อเมื่อก่อนเนี่ย 38,000 เห็นไหม 38,900 ก็เป็นเท่าๆ iPhone 13 Pro ในปัจจุบันเลยนะคะ เนี่ยค่ะในกล่องก็จะมีพวกคู่มือนี่นะคะ ดีไซน์แบบ Apple in California เข็มจิ้มซิมเนี่ยก็จะเป็นแบบพรีเมียมหน่อยเนาะของ Apple ก็มีสติกเกอร์ 2 ลูกเลยนะเมื่อก่อนเนี่ย สวัสดีคู่มืออะไรก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เมื่อก่อนได้สติกเกอร์ทั้ง 2 ลูก เดี๋ยวนี้กล่องบางไม่ได้อะไรเลย เนาะคือดีมากเลยอยากย้อนกลับไปจังเลย เขาคุ้มนะถ้าเทียบไปคือถ้าเขาซื้อราคาเท่า 13 Pro Max แต่ว่าเมื่อก่อนคือคุ้มมากเลยนะ ก็จะมีตัวเครื่องนะคะ ซึ่งเปิดใช้งานไปแล้วเนาะ อันนี้ก็จะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีหัวชาร์จ 5 วัตต์นะคะ เล็กๆเนาะ แล้วก็หูฟังสายนะคะ Type A to Lightning นะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เอามาเนาะ ก็จะมีครบครันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อก่อน ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ดีไซน์ของตัวเครื่องก็เป็นขอบแบบใช้วัสดุเดียวกับ iPhone 13 Pro Max ในปัจจุบันเลยนะคะ แต่ข้างหลังเป็นกระจกแบบใสเงาแบบนี้เห็นไหม แล้วก็รุ่นนี้นะคะ iphone xs นะคะ ใช้หน้าจอ 5.8 นิ้วนะคะ ถามว่าเล็กไหม มันกระทัดรัดมันเหมาะมือมากกว่าค่ะ คือแบบเมื่อคืนใช้ไปใช้มาสับสนว่าตัวเองใช้เครื่อง 12 Pro Max หรือใช้ XS อยู่แบบพอมันเริ่มชินนะคะ หน้าจอมันจะเริ่มใหญ่แล้วก็มันดูใหญ่ถนัดมือมากขึ้น แล้วมันพรีเมียมมากเลยดูสิ ดูความพรีเมียมของวัสดุเขาเมื่อก่อนแล้วการจับแบบดีไซน์โค้งนะคะ ใครที่ใช้ 11 Pro ก็จะเท่ากันเลยเนาะกับ iphone xs นะคะ กล้องที่ให้มาก็มี 2 ตัวนะคะ 12 ล้าน บวก 12 ล้านนะคะ แล้วก็มีไฟแฟลชนะคะ อีกเลนหนึ่งเป็นเลนซูมนะคะ ไม่มี Ultra Wide นะคะ การถ่ายภาพแบบ Portrait ก็จะยากนิดนึงนะคะ แล้วก็กล้องหน้าก็ 12 ล้านเหมือนกันนะคะ ใช้ Face ID ในการสแกนหน้านะคะ เพื่อปลดล็อกเครื่องเนาะ แล้วรุ่นนี้ก็รองรับ True Tone นะคะ ยังใช้ 4G อยู่ แล้วก็ มันหรูมากเหมาะกับนักเรียนนักศึกษาที่แบบว่า อยากจะลองใช้ iPhone แล้วมันแบบ คือ บางคนอยากได้ 7 พัท 8 พัท เพราะว่าเครื่องมันจะใหญ่ และเวลาจับมันดูเต็มมือมากกว่า ทั้งๆที่หน้าจอรุ่นพวกนั้นน่ะ มันเล็กกว่าก็เข้าใจนะคะว่า มีหลายๆคนที่ชอบมากกว่า แล้วราคา 8 พัทเนี่ยก็แรงมากนะคะ แรงพอๆกับตัวนี้เลยนะ ตัวนี้ก็จะสูงกว่าแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ก็เลยเลือกเป็นรุ่นนี้นะคะ เพราะว่ามัน หน้าจอมันได้พื้นที่มากกว่า รวมกับได้เครื่องที่แบบว่า ถนัดมือกระชับมือมากกว่า ขนาดว่าเล็กแล้วนะ เรายังจับแบบการง้างมือที่จะใช้มือเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ทำได้ยากมากนะ ทำได้ยากแบบเนี้ย กว่ามันจะแบบง้างมืออะไรเงี้ย การเล่นโซเชียลก็แบบ ดีมาก ลื่นมากเลยนะคะ อันนี้ไม่มีเน็ตเนาะ เนี่ย การง้างมือก็ถือว่าทำได้ยากแล้วนะ ถ้าใครคิดว่ามันจะเล็กไปไหมในปี 2022 แล้วมันยังน่าใช้ไหม มันยังน่าใช้ คือได้มาจับพวกรุ่น iPhone X ทีไรคือแบบอยากกลับมาใช้อีกอะ อย่าง XS Max ที่ใช้ไปก็คือ อันนั้นรู้สึกว่ามันใหญ่ไป แล้วก็ดีไซน์กล้องที่เป็นอย่างนี้ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันยังไม่สวยพอสำหรับเรา แต่พอเรามาจับเครื่องเล็กแล้วแบบ เฮ้ย นี่มันใช่เลยอะ XS คือคำตอบที่ดีในปี 2022 เลยนะคะ แล้วก็ กระทัดรัดแบบกระชับมือดีมาก ใครที่กำลังหาซื้อในปี 2022 นี้ก็ ราคาลดลงมามากแล้วนะคะ แล้วก็ให้หาเครื่องดีๆนะคะ ที่เป็นเครื่องศูนย์ไทยเน้นนัดรับเองกับมือจะปลอดภัยกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรูปถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ช่องของเราจะไม่มีการเทสเกมใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะเราไม่ได้เล่น เดี๋ยวเราไปดูภาพถ่ายและวิดีโอจาก iPhone XS นะคะ ว่าในปี 2022 แล้วยังสวยยังน่าใช้อยู่ไหม สำหรับเราคือว้าวมากไปดูกันค่ะ
อันนี้คือวิดีโอกล้องหน้านะคะ ชัดมาก skin tone สวยมาก number one อันนี้กล้องหน้านะคะ มาดูกันกันสั่นกัน วิดีโอกล้องหลัง ก็สวยเห็นไหมสวยมากเลยอะ วิดีโอนะคะ 4K 60 frame rate ชัดมาก นิ่งมากเลยอะ ขนาดแบบฝนจะตกอันเนี้ย โอเคมากเลย ลองเดินให้ดูนะ
จะบอกว่า skin tone กล้องหลังกล้องหน้าคือแบบดีมากค่ะ แล้วยิ่งกล้องหน้านะมันจะเป็นแบบ ออกอมส้มมาสวยมากเลยอะดูเอาเองแล้วกันเนี่ยกล้องชัดมากเลยนะคะ แม้ว่าจะถ่ายในที่ที่แบบ มืดแสงน้อยนะคะ แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยฝนทำท่าเหมือนจะตกทำให้ ครึ้มๆนิดนึง อันนี้คือการซูมนะคะ ก็ชัดดีค่ะ เมื่อก่อนเคยคิดว่าเลนส์ซูมจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แต่พอเราใช้ รุ่นที่เป็น 12 Pro Max ไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเราอัดคลิปอัดวิดีโอคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย เราจำเป็นที่ต้องใช้เลนส์ซูมอย่างมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ว่า ultra wide นะคะ จะบอกว่าเลนส์ซูมก็จำเป็นมาก สีสันอาหารก็โอเคค่ะ สมจริงในแบบฉบับของ iPhone นะคะ ที่มืดที่แสงจ้าก็ได้รูปประมาณนี้เลยจ้า ใบไม้ต้นไม้ก็เขียวนะคะ คมชัดค่ะ กล้องคือแบบชัดมาก ดีมากนะคะ แล้วยังน่าใช้อยู่ คือแบบเป็นสัดส่วนเครื่องที่แบบดีมากเลยค่ะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ใช้งานมือเดียว อาจจะไม่สบายเท่าไหร่เนาะ บางคนจะอ้างว่าจอเล็กใช้งานมือเดียวสบาย จริงๆมันก็ไม่ได้สะดวกขนาดนั้นนะคะ ก็ยังต้องใช้2มืออยู่ เห็นไหมคะว่ารูปถ่ายอะไรคือแบบ คือมันยังดีอยู่เลย ถ้าเด็กมหาลัยเด็กผู้หญิงสวยๆเนาะ เอาไปถ่าย IG Story ถ่ายรูปลงเฟซอะไรเงี้ย คือดีมาก แต่ว่ากล้องหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเราเปิดโหมดบุคคลเนาะ ภาพวิวภาพอะไรนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้ฝนครึ้มนิดนึง อาจจะยังไม่เห็น detail ของท้องฟ้าที่สดใสเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่า เป็นที่เรื่องของสภาพอากาศนะคะ ก็จะซูมให้ดูเรื่อยๆเนาะ ภายในห้องนะคะ ก็จะแบบ มีความหวานๆอะ โทนออกหวานๆแบบ ไม่ชัดไม่จัดเกินไป contrast อะไรแบบ skin tone คือดีดีมาก ดีแบบสุดๆเลยนะคะ ส่วนภาพเซลฟี่น่ะหรอ ดูความละมุนของสีความเนียนของหน้าคือแบบ จะเนียนไปไหนก่อน จะสวยไปไหน นี่คือแต่งนิดเดียวคือลงได้แล้วนะ แล้วเวลาถ่ายน่ะมันยกมือเดียวมันสบายมากเลยอะค่ะ skin tone คือดีมาก ชอบมากๆเลยนะ เนี่ยโทนตรงหน้าเห็นไหมมันออกสียังไงอะบอกไม่ถูกเลย มันสวยอะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น XS XS Max เลยนะคะ ที่จะถ่าย skin tone แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะถ่ายในที่ที่แบบ มีแสงเยอะย้อนแสงนิดนึงก็โอเคนะเนี่ยในรถไฟฟ้านะคะ ก็ สวยงามทีเดียวนะคะ ถือไปไม่อายใครแน่นอน iPhone ก็คือ iPhone คือถ้าใครจะใช้งานให้คุ้มค่าก็คือ รับรองคุ้มแน่นอนนะคะ แล้วแถมยังได้อัปเดตยาวๆอีกด้วยนะคะ กล้องถ่ายรูปก็คือเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใครแน่นอนค่ะ ความแบบผมความอะไรเอ่ยความสีหน้าเอยคือแบบเห็นไหม มันสวยมันหวานไปหมดเลยอะเมื่อก่อนเนี่ยที่ใช้รุ่นพวก X อะไรเงี้ยก็คือ ได้รูปที่ลงเฟซเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวนี้ใช้ 12 Pro Max คือขี้เกียจถ่ายรูปมากเนื่องจากสีมันเป็นแบบ มันไม่ละมุนอะรุ่น 12 ซีรีส์มันเป็นแบบชัดก็ชัดไปเลยแบบแปลกๆไปเลยอะ แต่พวกนี้คือแบบเห็นไหมมันน่ารักมันสดใสมัน skin tone คือดีเวอร์ ชัดมากเลยนะคะ เราก็จะมาให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อจ้า
เป็นยังไงกันบ้างคะ iphone xs ในปี 2022 แล้วคือแบบ หรูหรามากพรีเมียมมาก กล้องดูแบบ กล้องชัดมากดูดิ ดูสิ skin tone ของกล้องคือสวยมากๆ สวยกว่า 12 Pro Max หรือ 13 Pro Max ในปัจจุบันมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบว่า ภาพถ่ายอะไรคือแบบดีหมดเลยนะคะ ดูการถือแบบ ถือให้ดูแล้วกัน มันถนัดมือมันกระชับมือมากๆนะคะ แล้วมันก็แบบ ชอบตรงที่ว่าฝาหลังกระจกเงาแล้วบวกกับวัสดุด้านข้างที่แบบพรีเมียมอะแล้วมันดูพรีเมียมเลยดูจบเลยดูสวย รุ่นนี้จะบอกว่าเป็นรุ่นที่สวยที่สุดละสำหรับ iPhone นะ แต่ตอนนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ การถือเห็นไหมว่าเราเป็นคนมือใหญ่มากเลยนะ เราถือ 12 13 Pro Max ยังดูเล็กเลยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเทียบให้ดูเนาะว่ากับ 12 Pro Max มันต่างกันมากไหมเนาะ ไปดูกันค่ะ ค่ะ ก็จะมาเทียบขนาดให้ดูนะคะ ว่าเจ้าตัว XS กับตัว Pro Max ในปัจจุบันนี้เป็นยังไงก็จะต่างกันประมาณนี้เลยนะ เรื่องของการใช้งานก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ ดีไซน์ก็ตัวนี้จะเป็นแบบโค้งมนนะคะ รับกับมือดีมาก ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบดีไซน์เหลี่ยมแล้วนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แสงส่องนิดนึงเนาะ เทียบกันชัดๆ ในปี 2022 แล้ว อันนี้ก็ยังดีอยู่นะ iPhone ก็คือ iPhone ใครที่สนใจไปซื้อใช้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ